โอ้โห โอ้โห วะ อะไรวะ ขาวๆ วะ โอ้ย ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว นึกว่าปลาอะไร ปลาตองครับ ปลาตอง โอ้ เพื่อนๆ เอ้ย มาครับ รู้แล้วครับว่าปลาอะหยัง อ้าย ยโย โย โย ตัวใหญ่อยู่เด้ โอ้โห ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง แม่บักใหญ่เลยนะครับ โอ้โห บัว ว่านปลาเข็งเลี้ยงนะครับเนาะ นะ โอ้น นะครับเนาะ สุดยอด ปลาตองนี่ตัวเดียวนะครับเนาะ ปล่อยมันซะ เอาปลาเข็งสี่แม่เนาะ